สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย กับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นก็ปล่อย มาแล้วต่องวดนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนะครับ เพื่อนสิให้มาได้นะครับตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อสิมาได้ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
นะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ แนวทางของพ่อเพิ่นก็มักจะให้ตั้งแต่ต่องวดนะคะ เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาตอน เอ่อวันที่สิบเจ็ดตอนเย็นๆนะคะนนทิยากับเพิ่นจะได้มาโทรสัมภาษณ์นะคะ นะคะเพิ่นก็มักจะให้ต่องวดเป็นประจำนะครับ งวดนี้งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดพอแล้วก็ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดก็ให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงค่ะ สบายดีบ่
ครับก็ อ๋อครับเขาเขาเขาส่งมาเมื่อเช้าเลยครับ
ส่งมามื้อเช้า
ครับ มาเมื่อกี้น่ะ
อันเลขเล็กน้อยหรือเลขของพ่อ
ของ ของเด็กน้อยก็มาของผมก็มาครับก็ของผมก็ได้ตั้งแต่ก่อนแล้ว
อืมอืมอืมเอาเอาคลิปนี้เอาของพ่อก่อนหรือจังใดหรือสิเอาร่วมกัน เอาของพ่อก่อนหรือ
ก็
เอาร่วมกัน
เอาเอา เอาเอายังไงครับคือของผมก็มีแล้วก็ของเด็กแฝดก็มีเอารวมกันเลยหรือเอายังไงครับ
เอาแยกแยก เอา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 ของพ่อตั้งหาก เอาของเด็กน้อยตั้งหากจังจะบ่งง
ครับอย่างนั้นก็ได้ครับ
ว่ามันเป็นหยังมันเป็น
ครับมันมันจะก็เสื่อมเรามั่งเอาเอากระผมก่อนเนาะเอา
ค่ะ
เอาอย่างนั้นตรงเลยเนาะ
ค่ะ
อารัฐ ครับ รัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับวิ่งรูด บนและล่าง สามกับห้าครับ
เอา พ่อ พ่อ พ่อส่งมาในไลน์ส่งมาในไลน์นี่
อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ หนู หนูลอกออกมามัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า หนูเห็นพ่อส่งให้หนูหนูคิดว่าเป็นของพ่อตกลงมันเป็นของเด็กน้อยวะคะ
ของเล็กน้อยด้วยของผมด้วยครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว วิ่งรูด วิ่งรูดสามกับห้า
ครับ ครับเอ่อ โอ้ผมก็ไม่ค่อยได้ยินเลยนะอย่างว่าแหละโอ้
วิ่งวิ่ง
ครับวิ่งรูดสองห้าเน้นที่สามครับ
เน้นที่เลขสาม
ครับอ่าทีนี้จับคู่สามตัวบนครับ
สามตัวบน
ครับเก้าสองห้า
เก้าสองห้า
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
เน้นไปเลยครับสองสองหางนี่ครับเท่ากัน
เน้นน้ำหนัก
ครับ
เน้นน้ำหนักเท่าเท่ากันศูนย์สามห้ากับเก้าสองห้า
ครับ เน้น ครับศูนย์เก้าสองห้าศูนย์สามแปดตัวเน้นแล้วก็ เก้าศูนย์หนึ่งตัวกันครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวกัน
ครับอาทีนี้ สองตัวบนและล่างครับซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างครับปรับตัวด้วยครับ
ค่ะ
สองห้าครับสองห้าครับ
สองห้า
ครับแล้วก็สามแปดตัวเน้นครับ
สามแปด
ครับสามแปด สองห้าตัวเน้นแล้วก็ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ครับนี่ ศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หนึ่งตัวกันครับ
มีมีหนึ่งหกอยู่บ่พ่อ
ครับมีครับหนึ่งหกมีครับ
เดี๋ยวนะค่ะ อ่าเลขเลขสามโตมี เก้าสองห้าศูนย์สามห้า เก้าศูนย์หนึ่งมันบ่ค่ะเลขสามโต
ศูนย์ศูนย์สามแปดครับศูนย์สามแปดเอาใส่ศูนย์สามห้าไปแล้วก็ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ศูนย์สามแปดครับ
ศูนย์สามแปด
ครับแล้วก็ ครับศูนย์สามห้าครับเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งตัวกันครับ
หนูวงกลมมาแล้วแล้วเลขสองตัวนี่พ่อพ่อทวนเลขสองตัวไม่ได้ปะค่ะ
ครับได้
มีมีสอง
สองห้า
ค่ะ
สามแปดตัวหนึ่งครับ แล้วก็ศูนย์ห้า หนึ่งหกศูนย์หนึ่งตัวกันครับ
อืมหนูได้ยินเป็นหนึ่งห้า อ๋อมันเป็นหนึ่งหกมันบ่ค่ะ
ครับหนึ่งหกครับ
บ่แม่นหนึ่งห้ามันบ่ค่ะ
เอาใส่ไปเลยจะใส่ไปแล้วอ่ะ
โอ้ย เออเอาเขียนให้ เบิดแล้วมันบ่ค่ะ
ครับ ครับหมดแค่นี้เลยครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะหนูด้วนจักหน่อยหนึ่ง
ไอไอโทรศัพท์ผมเสียงมันไม่ค่อยได้ยินด้วยนะไม่รู้เป็นไง
อาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ให้วิ่งลูด สามกับห้าบนล่างเน้นที่เลขสาม จับคู่ให้สามตัว เก้าสองห้า ศูนย์สามห้า ศูนย์สามแปด เน้นที่ เก้าสองห้าศูนย์สามห้า ศูนย์สามแปดกันเก้าศูนย์หนึ่งเลขสองตัวสองห้าสามแปด ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งห้าเน้นที่ศูนย์เน้นที่สองห้ากับสามแปดตรงกันไหมคะ
ครับตรงกันครับถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี กับสีได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็มักจะให้ต้องงวดเป็นประจำนะคะเมื่อวานนี้นนทิยาบ่ได้ โทรประสานงานความเป็นจริงเพิ่นให้มาตั้งแต่ เอ่อคืนวันที่สิบเจ็ดตอนเย็นๆนะคะ ค่ะนนทิยาเพิ่งจะมาโทรสัมภาษณ์นะคะแนวทางของพ่อก็ มีเขามีรุดนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะคะบางที่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพวกมีผู้ใดรู้นะคะว่าเลขจะออกตัวใดนะคะเลขทุกตัวมันก็เข้าได้รู้ได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ นะคะนนทิยาจะ ซูมอีกรอบหนึ่งนะคะนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมมากับมรุษน้ำกันนะคะแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดนะคะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าเราผมในท้ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ ปล่อยมาแล้วให้ต่องวดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนะครับ เพิ่งไก่มาวิ่งลูดเลยนะครับเลขสามกับเลขห้า ตัววิ่งตัวลูดนะครับเพื่อกันเน้นให้เลขสามนะครับ สามารถ วิ่งได้บนล่างนะครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นจับให้กับมีศูนย์สามห้า เก้าสองห้า ศูนย์สามแปดกับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เพื่อนก็เน้นให้ เก้าสองห้าศูนย์สามแปดนะครับก็ศูนย์สามห้า เก้าศูนย์หนึ่งเป็นตัวกันนะครับ สำหรับเลขสองตัวนี่ก็มีสองห้าสามแปด ศูนย์ห้า หนึ่งหกศูนย์หนึ่งนะครับ เน้นให้สามสามแปดนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ